เวียร์อัปเดตชีวิตพ่อลูกอ่อนแต่วิกกี้ชวนหลุดโฟกัสจุดนี้สามีฉันแซ่บ อีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวอย่างแฮปปี้ลงตัวสุดๆสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและภรรยา วิกกี้ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาพร้อมลูกสาวตัวน้อย น้องวิริน นับว่าคู่นี้เป็นรักแท้ที่สาววิกกี้เผยว่ารักแท้มีอยู่จริงสามีบอกว่ารักที่สุด ท่ามกลางแฟนคลับกระชุ่มกระชวยหัวใจไปด้วย ล่าสุดป้าเวียร์อัปเดตชีวิตพ่อลูกอ่อนลงอินสตาแกรมเวีย19อุ้มลูกอยู่พร้อมแคปชั่นบอกว่า ป้ารักมีกับวิรินมากๆนะรู้และเห็นความรักของแม่ที่มีต่อลูกอดหลับอดนอนให้นมดูแลใกล้ชิดตลอดเวลา ป้าอยู่ใกล้ๆคอยช่วยหยิบจับโน้นนี่ให้ ลูกร้องก็ช่วยกันหาสาเหตุพยายามใจเย็นฮ่าฮ่าฮ่าแต่บอกเลยว่า ใหม่กันมากๆทั้งคู่แต่ความรักของเราจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเสมอรักเมียคอรับตัวตึงของครอบครัวตัววอ แต่งานนี้สาววิกกี้ชวนหลุดโฟกัสคอมเมนต์บอกว่ารักคุณและลูกมากที่สุดครับขอบคุณนะคะปลอ หยดน้ำที่แผ่นหลังนั้นพ่อชานเซซี่เต้าหลอดคริคริทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวต่อจำนวนมากเลยทีเดียว